สวัสดีครับ วิธีการติดตั้ง นะครับ ตัวเกม Minecraft Mod นะฮะ นี่เลยเราโหลดเลยครับ แล้วก็มีลิงก์เนาะก็กดได้เลยนะครับหนึ่งจิกเท่านั้นนะครับ แต่ก็เยอะอยู่นะ เนี่ยผมก็จะรออย่างนี้นะครับ ถ้าเราโหลดแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่โหลดแล้วนะครับ โอเคติดจะตอบแป๊บนะ โอเคครับ เมื่อเราโหลดมาแล้วมันเป็นแบบนี้นะฮะ นี่แล้วก็ กดติดตั้งเลยนะครับ อ่ะ อุ้ยอุ้ยรอมันนะครับ เกมจะขึ้นอย่างนี้เนาะ ผมก็จะกดตรงนี้ แล้วกดรันนะครับ บางเครื่องมันเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็เลือกที่อยู่ของมัน ผมก็จะเก็บไว้ในเอ้ยไว้ในได E แล้วกัน เพราะว่าได C ผมจะเต็มละ ได C ไม่อยากไปเก็บมาแล้ว เดี๋ยวเครื่องมันหน่วงนะ ใน E นะครับ อ่ะเก็บไปเลย นี่ครับ แล้วก็รอมันเสร็จนะครับผม โอเค อุ้ย โอเคครับทุกคน ผมได้ติดตั้งเสร็จแล้วเนาะ กดเข้ามาในไฟล์ที่ผมเก็บไว้นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเค ยิงทุกคนต้องสร้างโฟลเดอร์แบบนี้นะ จริงผมผมจะเลือกไปแล้วก็สร้างนะครับ โอเคเรามาสมัครกันเลยนะครับ ไอ้ยังไงวะ กำลังโหลด โอเค เขากำลังโหลดนะ โอเคแล้ววันนี้ สมัครผมก็จะเด้งเข้าหน้าเว็บนะครับ เอ่อ เรากด register ตรงนี้นะ แล้วก็จะเด้งเข้าหน้าเว็บอันนี้นะครับ แล้วก็ใส่อีเมลไปเลย ผมจะเอาอีเมลเป็น อ่ะ นี่แล้วกันนะครับ อ่า ดี สาม แล้วกันเนาะ แล้วก็ชื่อผู้ใช้ เป็น got th นะครับ รหัสผ่าน เดี๋ยวผมตั้งแล้วกัน ตัวนึงนะ เอาใหม่ โอเค สมัครสมาชิก โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่ เราสมัครแล้วใช่ไหม แล้วก็เอา user มา user ที่เราใส่ไปเมื่อกี้ก็คือ got th นะครับ แล้วก็รหัสผ่าน โอเค กด start เลยนะครับ แล้วก็ลองมาโหลดไปนะฮะ แล้วก็พวกเว็บเติมเติมเกมก็ลองเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับ เอ่อ นี่ดูร้านค้าดินะครับว่ามีอะไรกันบ้าง มีฮีโร่ฮีโร่แล้วก็มีปืนนะครับ ตามนี้เลยเนาะ นี่นะครับ แล้วก็มีรถด้วยนะ มีรถ Lamborghini ห้าร้อย point แล้วก็อันนี้ก็ห้าร้อย point นะครับ แล้วก็รถไอ้พวกนี้ก็เท่เหมือนกันนะ เอาตรงเลยนะฮะ ร้อย point อันนี้ก็หลักร้อยก็ซื้อได้ ใครก็ซื้อได้นี่ครับ โอเคเข้ามาแล้ว ก็คือแล้วโหลดมาเลยนะฮะ เดี๋ยวผมบอกแอดมินก่อนว่าผมกำลังเข้า นี่นะครับ ใครมีปัญหาก็ติดต่อสอบถามแอดมินได้นะครับ ถ้าใครแบบ อยากรู้เลยอะไรเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์นะครับ อยากเติมหรือว่าอยากอะไรก็ที่จริงเติมก็เติมในเว็บได้เลยนะ โอเค กาไป จอมันดำอ่ะทำไมจอมันดำอ่ะ หรือว่าต้องรอมันโหลดเนาะผมว่าโอเคเดี๋ยวตัดตอนที่โหลดเสร็จแล้วกัน โอเคครับทุกคนผมได้เข้ามาแล้วนะครับ นี่กด play เลยนะ นี่ก็ยอมรับไปนะครับ คือเรากด play ปุ๊บมันก็เชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ให้อัตโนมัติเลยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะฮะ โอเค ก็คือเล่นง่ายๆ คือเราโหลดปุ๊บติดตั้งแล้วก็เปิดแล้วก็เข้ามาแล้วนะครับ โอเค ขอล็อกอินแป๊บนะ รหัสผ่านที่ล็อกอินก็เมื่อกี้ที่เราไปสมัครครับ โอเคครับทุกคนคือมันไม่ต้องพิมพ์ล็อกอินนะฮะ แอดครับ นี่เป็นไง โอเค ไม่มีครับอีกอะ อุ้ยแต่ mod มันก็เท่เหมือนกันนะดูดิ เห็นปะทุกคน คือคือว่า mod มันก็เท่เหมือนกันนะอืม เดี๋ยวขอปรับมุมมองกัน มุมมองเอาไปสักแปดสิบนะครับ แล้วก็ ปุ่มบังคับนะครับ ความไวเมาส์เอาให้มันจะช้าหน่อย ไม่ไวเกินนะครับ โอเค แล้วก็มี อะไรเติมซื้อกระเป๋าผมเติมในเว็บใช่ไหม แล้วก็มีกฎของ roleplay นะครับ ทำไมกดไม่ได้ อ๋อ ต้องกดคลิกขวานะครับ ก็คือมี โอ ซี โอ ซี พี จี อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ โอเค ตามนี้ แล้วก็มีกฎอีกห้ามใช้โปรแกรมโกงนะครับ กดเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันนี้เป็นเซตนะฮะ นี่อันนี้คือเซตเหรอ อืม นี่ก็เซต เซตเหมือนกันนะครับ มันเป็นเซตเหมือนว่าเป็นชุดชุดแต่งอะนะ เอาไว้เท่ๆใน เซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่ก็เป็นชุดเหมือนกัน เท่เหมือนกันนะครับ อันนี้แปรรูป อาชีพนะครับเราสามารถสมัครอาชีพได้นะครับ ไม่ได้ผมบอกแอดมินก่อนนะ สักครู่ครับ ผมชื่อ จี โอ ที ที เอช อยู่ในเซิร์ฟ แล้ว โอเค เดี๋ยวเราอะไรอันนี้ลุงลุงโทนี่เหรอ อ๋อ อันนี้คือ อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ เยส เซิร์ฟเวอร์ mod มันเท่อย่างนี้นี่เองนะครับ ได้ดูของเนี้ยไม่มีอะไรเลยอ่ะ ผมตัวเปล่าเลยตอนเนี้ย ผมมีเงินอยู่สองพันเหรอ รับซื้อไข่นะครับ แล้วไข่มาแลกเป็นเงินได้นะ นี่ลุงลุงโทนี่เหรอ นี่ก็ลุงเอาไปอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะ เออเฮ้ยทดลองระบบ แต่เราเก็บยาเฉย อันนี้คือ หากต้องการใบ คุ้มคุ้มครองสำหรับผู้เล่นใหม่ติดต่อแอดมินนะครับ ใบคุ้มครอง นี่ก็เก็บของได้นะครับ โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะลองเปิดเข้าไปดู เย็ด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  เอ้าโอเคออกแล้ว อันนี้คือหมอนะครับ หิวได้ปะหิว โล่งเดียวเลยหาหมอเอ้ย โอเคลงขึ้นไปข้างบนดิ ไม่มีอะไรแล้ววะ อันนี้ไม่ได้เฮ้ยประตูเลื่อนนะผมบอกเลยมีประตูเลื่อนอะ เนี่ยเลื่อนอัตโนมัติ โอเค นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเล่นไงนะ กดดูแมปได้ปะไม่ได้ได้นะครับ อันนี้ หนึ่ง เอ็ม ก็บ้านนี้ซื้อได้นะครับ เอ้ยเอ้ยดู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  นี่เปิดปิดช้าๆด้วยนะปิดช้าๆโคตรเท่บอกเลย บอกเลยครับโคตรเท่ มีใครอยู่ในนี้บ้างวะเนี่ย มีประมาณ หนึ่งหนึ่งสองสามสามสี่ห้าคนนะครับแอดมินไม่อยู่เนาะ อันนี้ก็ไม่รู้คือที่ไหนนะครับที่นี่ คือผมเล่นไม่เป็นเลยนะครับ สำหรับ เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับใครที่เล่นเป็นก็มาอันนี้ซื้อมะพร้าว จุดขายมะพร้าวนะครับใครเล่นเป็นเรามาเล่นกันดูนะ นี่เป็นไง
เอออันนี้อันนี้มัน iron นี่หว่าผมผมพาผิดผมพามาผิด อันนี้เป็นแปรรูปแปรรูปของเหล็กนะครับผม
เอออันนี้ iron
อันนี้ก็จะเป็นงานถูกกฎหมายเหมือนกัน นะครับ
หาก่อนเนี่ย
โอเค ผมเจอละ อันนี้จะเป็น sulfur process ครับ อ่าแล้วผมพามาดูกันวิธีการดู เอ้ย มันอยู่ตรงไหนของ map เราก็เปิด M แล้วก็ดูได้เลย
เอ็มเอามันอยู่มุมซ้ายบนนะครับคนดู
ใช่
นี่ โอเคเข้าไปดูกัน
เป็น อันนี้ก็จะเป็นแปรรูปครับผม เป็นงานที่ อันนี้ไม่ต้องกลัวตำรวจครับ
ดึงได้เลย
กลัวกลัวแค่ว่าเราจะโดนดักปล้นแค่นั้นเองนะครับผม
โอเคเรียบร้อยครับ
อันนี้ก็จะเป็น
ได้สิบสองอัน
อ่าพวกพวกแร่ต่างๆ พวกงานถูกกฎหมายนี่จะจะอยู่แถวๆ spawn หรือ safe zone นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราอุ่นใจหน่อยสำหรับผู้ที่ไม่อยากเป็นโจรนะครับผม
แล้วไปขายตรงไหนอะ
ขายที่ spawn ได้เลยครับ เดี๋ยวผมพากลับ spawn
ทับสปาวด้วยครับอันนี้
เอ่อถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นเอ่อผู้เล่นจะทับ spawn ไม่ได้ครับ ผู้เล่นนั้นต้องต้องขี่หรือเดินทางเองเลยครับผมเพราะว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์โอ
อืม เฮ้ย รถฟรีรถฟรี
พี จี อันนี้อันนี้จะเป็นรถเติมนะผมรถเติม
อ๋อ รถเติมก็ยังแรงอ่ะ อุ๊ย ขับไงวะ
อันนี้รถเติมจะเป็นรถส่วนตัวครับผู้อื่นผู้เล่นผู้อื่นนี่ไม่สามารถขโมยได้
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะเอาไว้ที่หลังแล้วกัน
โอเคครับ
เรามาเรามาขายกันก่อนดีกว่า จุดขายก็ไม่ยากครับผมเดินมาตรงนี้ครับผม นี่ครับจะเป็นจุดขายแร่ต่างๆนะครับ จะเป็นละ
อืม
ขายทั้งซัฟเฟอร์แล้วก็ขายเพชรแล้วก็ขายเหล็กนะครับ
นี่จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกทุกคน
สวัสดียูทูบเบอร์
อันนี้ก็คือตำรวจนะครับผมเราสามารถคุยกับตำรวจ
สวัสดีวัยรุ่นอเมริกา
ได้
นี่อันนี้อันนี้อันนี้คือคืออาจารย์นะเนี่ยอันนี้อันนี้เขาขายเป็นอาจารย์นะเนี่ย
อืม
เอ้ยอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้
อาจารย์ยูอาจารย์ยู
ถ้าเปิดไมค์นี่กด V นะครับทุกคนสามารถเปิดไมค์ในเกมได้ด้วยเห็นไหม
แอคเด็กใหม่ทำไมบินได้อะ
ผมผมโปรไงไม่จะโม้นะ
<laughs>
โอเคครับอันนี้คือซื้อกดไปเลย เอ้ยเขาเรียกขาย
อันนี้
ใช่สามชั่วโมงครับผมไป
ใช่ครับแล้วก็จะได้เงิน
อัดคลิปสามชั่วโมงดูดูมัน
ได้เงินมาครับ
ได้สิบสองแบงค์แบงค์ละสองร้อยห้าสิบวิธีการรับเงินก็คือกดคลิกขวา ได้สามพัน
แต่ว่าเดี๋ยว
อ่าอันนี้ก็จะเป็นถ้าถามว่าขุดแร่อันไหนราคาดีสุดนี่ผมแนะนำเป็นเพชรเลยครับ
เพชร
เพชรก็จะเป็นหนึ่งเม็ดได้สี่ร้อยบาทเลยนะครับผม
มันมันขุดยากไหมอะ
ไม่คล้ายๆกันครับแค่ความไกลมันก็ไกลกว่าเดิมไกลกว่าซัฟเฟอร์นั่นเองไกลไกลนี่หมายถึงว่าไกลจาก
เอาตี
spawn นะครับผม
อ๋อ เดี๋ยวหาเพชร
แล้วเดี๋ยวผมอ่ามาทาดูปืนนะครับผมมาดูปืน
โอเคปืนกัน
ปืนก็จะมีปืนสองแบบนะครับปืนถูกกฎหมายแล้วก็ปืนผิดกฎหมายครับผม อ่าถ้าปืนดูถ้าอยากรู้ว่าปืนร้านขายปืนตรงไหนก็จะดูได้ได้ map เลยครับมันจะบอกว่าเอ่อ gun shop นี่ครับอันนี้จะเป็นพวกปืนต่างๆนะครับผม เอ่อปืนพวกนี้
นี่เห็นละ
ไม่ต้องโดนจับแน่นอนแต่ราคาก็จะสูง
ถูกกฎหมายนี่มันราคาเท่าไหร่เอ้ยสาม
สาม
สามหมื่น
สาม
นี่อะไรวะเนี่ย อ๋อนี่คืออาวุธระยะประชิด กูหลักแสนเลยอ่ะปืนอ่ะ ธรรมดาเดี๋ยวยิงมั่ว
อะไรยิงมั่ว
เงินในเกมหาไม่ยากนะครับผมเพียงแค่เรานั้นขยันเราก็ได้เงินแล้วครับ
เมื่อกี้ผมตีแป๊บเดียวได้สามพันเนี่ย
ใช่ครับผมมันขนาดแร่ซัฟเฟอร์ก็ได้ยังได้สามพันแล้วถ้าสมมติเราฟาร์มเต็มๆฮะแน่นอนว่าเราได้เป็นแสนเป็นล้านแน่นอน
ใช่ โอเค
อ่า แล้วก็ แล้วก็เรามีตอนนี้ผมต้องการหมอครับ เวลาเราตายเนี่ยเราต้องเราต้องให้หมอมาชุบครับตอนนี้จะเป็นจุดประจำของหมอ ตอนนี้ทางเซิร์ฟเวอร์เราก็ยังไม่มีหมอนะครับ
นี่ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เปิดรับหมออยู่นะครับทุกคนลองมาสมัครกันได้ครับ สมัครที่ไหนฮะ
นี่เป็นเซิร์ฟสมัครกับผมครับผมรอประกาศจากผมแน่นอนครับ
อ๋อ
ก็จะมีการสอบหมอหรือการเพิ่มสอบตำรวจต่างๆนะครับผมเราสามารถเลือกอาชีพได้ต่าง
เดี๋ยวผมจะ โอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์พวก Discord แล้วก็เว็บไซต์ไว้ใต้ คอมเมนต์นะครับตรงคอมเมนต์เลยนะฮะ โอเคไปโซนต่อไปครับ
ๆโอเค วิธีการซื้อรถต่างๆก็มีละ เดี๋ยวผมจะพาไปดู
โอเค
Rebel ครับผม Rebel คืออะไร Rebel ก็คือฐานของโจรนะครับผมเป็นแหล่งรวมของผิดกฎหมายต่างๆพวกชุดเกราะแล้วก็ปืนนะ
อืม
มันก็จะอยู่ข้างล่างของ map นะครับเดี๋ยวผมพาไปนะครับ
ข้างล่าง
อยากรู้ว่าเลือดเลือดตัวเองเท่าไหร่นะครับ game mode ศูนย์แล้วลองฮิวดูครับเลือดโหดมากครับสามารถงัดกับตำรวจได้เลยครับผม
ตอน ตอนนี้ผม game mode ศูนย์อยู่
อ่า
มันไม่เห็นเลือดอ่ะมันมีแต่เกาะ
ไปเลย
อ๋ออ๋อนี่ไงเลือดเลือดข้างๆสามสิบ เลือดสามสิบ
ได้ครับ อ่ะเลือดเต็มไหม
เต็มแล้วร้อยร้อยสามสิบโอ้โห ก็ถึกอ่ะ
แอดแอดอันนี้คือยิงคือเขาแบบจะมาเล่นแบบแนะนำผู้เล่นใหม่หรือว่ามาเล่นบวกมันวันแอด
ไปนะครับ
เขาจะมาเล่นแบบเอ้ยเขาจะมาโปรโมทยังไงอะแนะนำผู้เล่นใหม่หรือว่ามา
เอ่อเขาเขากำลังมาโปรโมทนะครับผมสามารถทักทายกับอ่าคุยกับคุยกับกล้องครับคุยกับกล้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอีกอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดี
คุณอย่าปลอมเสียงดิคุณ
ผมเสียงอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่ดูเหรอ
เสียงเสียงคุณเบามากอะ
เบา
ก็เราสามารถสร้างแก๊งได้นะครับนี่สร้างแก๊งใช้เงินหนึ่งแสนบาทในเกมแล้วสร้างแก๊งได้
หนึ่งแสน ก็ไม่เยอะนะครับแป๊บเดียวถ้าเซิร์ฟเวอร์นี้
ใช่ครับนี่ ถ้าแก๊งนี้จะเป็นยังไงครับกด tab แล้วดูได้เลยว่า ว่า ชื่อแก๊งใครเป็นแก๊งใครอย่างเช่น
อุ้ยอุ้ย ตำรวจจะเอาผมแล้ว ผมเผลอไปลั่นโดนหัวเขาแป๊บเดียวเอง
ตำรวจโชว์ ตำรวจโชว์จับถ้าสมมติว่าเราทำงานผิดกฎหมายที่เรายิงในสปาแล้วตำรวจจะไล่จับเราอย่างนี้นะครับผม
คุณ คุณจะหนีดิ คุณผิดนะ
เอ้ยเขาบอกว่าห้ามหนีจะคุณผิดอีกอะ
คุณยิงผมอะยิงในสปาวด้วยคุณ
<laughs> เอ้ยดันโดนแล้ว โดนจับเลยนะจ๊ะ
นี่นะครับถ้าสมมติว่าเราโดนจับนะครับผมเราก็โดนลากไปอย่างนี้นะครับผม
ปะปะ ไม่ต้องโปรโมทอะเข้าคุกสักหนึ่งชั่วโมง
เออ อะไรนะคุณพูดว่าอะไรนะ
เข้าคุกสักหนึ่งชั่วโมง
เกินไปอะเปล่าวะ
หยอกหยอกหยอก
อ้าว
อ่านี่นะครับผมถ้าสมมติว่าเรา ถ้าสมมติว่าตายนะครับผมแอนิเมชันอย่างนี้นะครับเราต้องมีหมอนะครับผม
ยิงยิงได้ด้วย อืม ถ้าหมอนี่ทับชุบเอาเหรอหรือว่าแบบมันมีเมนูอะไรขึ้น
อ่ามันจะเป็นอ่าเป็นแบบว่ากระเป๋าชุบนะครับผม
อ๋อนี่ไงคลิกขวาแล้วมันจะขึ้นบอกคุณไม่ใช่หมอ
อ๋ออันนี้ผมผมเป็นหมออยู่ครับผม นี่ถ้าสมมติว่าเราอยากเป็นหมอเราก็ชุบอย่างนี้ได้เลยครับผม
เฮ้ยแต่แต่แต่เวลาผมโดนจับผมฆ่าปุ๊บมัน
ก็ดูเขายิงในสปาวแอด
ผมผมฆ่าใครปุ๊บแล้วแล้วมันแบบหลุดอะ
เอาปลดล็อกหน่อยปลดล็อกหน่อย ปลดล็อกหน่อยปลดล็อกหน่อย
กุญกุญแจมันตกเมื่อกี้คุณเอ้ยแอด
นี่นี่เอาไป
อ้าว
ใครเก็บไป
ผมโยนไปแล้วเมื่อกี้มันขึ้นแบบวะ
ผมบอกเลยนะระบบนี้มีเยอะแยะมากมายครับรีวิวทั้งทั้งชั่วโมงก็ไม่หมดนะสนใจก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะผมเป็นผม
อ่า
ใจดีแน่นอนครับผมเป็นแอดมินเซิร์ฟนี้สามารถคุยทักทายกันได้เล่นด้วยกันได้นะครับผม เซิร์ฟเวอร์ผมชื่อเซิร์ฟเวอร์ Dynamic Light นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว Arma สาม แนว roleplay ครับผม
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย กดตัว C ตัว C ก็เปิดกระเป๋าได้ด้วยนี่
อ๋อกด C คือเป็นจะเป็นช่องใส่รถเติมนะครับผม
อ๋อ คือเก็บรถเติมไว้มันจะไม่หายใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
โอ้โหยิงอย่างมัน
ตำรวจมาถึงแล้วนะครับเตรียมตัวให้ดีนะครับตำรวจมาถึงหน้าธนาคารแล้ว
เขาจะเข้าเลยไหม หรือว่าเขาจะรอเลย
มาหาเราครับ เขาเข้าไปหานะครับผม
อ๋อ
ต้องเตรียมตัวให้
แอดเขาเซ็ตพันใช่ปะ
ใช่ใช่ครับผมปืนไม่โหดหรอกจัดเลยจัดเลยเต็มที่
เอ้ย
หยุดหยุดหยุด
เอ้ยวิวิหยุดว่ะ
มอบตัวซะ ฮัลโหลดีไหมเนี่ยมอบตัวซะ
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่หยุดผมไม่หยุดไม่รู้ไม่รู้ <laughs> มา
ผม ให้เวลาคุณมอบตัว หนึ่งนาทีถ้าคุณไม่มอบตัวผมจะบุกแล้วก็จับกุมคุณ
มีให้เวลาด้วย บุกมาเลยบุกมาเลย อ้าวยังไงครับเนี่ย
คุณแน่ใจแล้วใช่ไหม
ผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วบุกมาเลย โอ้โหปืน อย่างดีครับทุกคน
ถ้าสมมติเราฆ่าตำรวจฆ่าได้แล้วปล้นได้นะครับเราก็สามารถรอดจากตรงนี้ได้นะครับผม แต่ระวังโดนจับตายนะครับจับตายคือเราจะโดนตำรวจยิง
ไม่ไงเต็ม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 ไปจ้า
บอกเลยครับระบบการยิงของเซิร์ฟผมเนี่ยเหล็กแน่นอนครับ โอ้เรียบร้อยครับตำรวจก็ตายแล้วนะครับผม
ตายไปดิครับ
โอเคนะครับสมมติว่าเราจะฆ่าตำรวจได้ปกติจะมีตำรวจสองคนอีกคนนึงไม่มานะครับอันนี้ถ้าเราปล้นเสร็จตำรวจตายก็เรียบร้อยครับเราสามารถปล้นได้แล้วนะ
อ๋อ
โอเคนะครับผม
โอเค เอ้ยผมออกไปมันน่าจะยกเลิกมั้งเนี่ย อ๋อที่จริงตำรวจมันต้องเป็นคนแบบบุกเนาะถ้าเราจะปล้นจริงๆอันนี้ผมปล้นให้ดูเฉย
โอเคครับผมระบบผมก็มีคร่าวๆประมาณเท่านี้ครับมีมีอีกเยอะแน่นอนนะครับผมพูดยังไงก็พูด
โอเค ลองเข้ามาเล่นกันดูครับทุกคน นี่
ผมออนบ่อยแน่นอน